ฮัลโหลทุกคน วันนี้มาตรวจสอบหลังบ้านให้นางนะ นางดูไม่เป็นนางเล่นเฉยๆแต่นางดูไม่เป็นดูอะไรไม่เป็นเลย เดี๋ยวเราจะไปดูหลังบ้านกันนะคะ ว่านางมีทำอะไรผิดปกติหรือเปล่า โอเคค่ะ เราเข้ามาที่ เฟสบุ๊ค นะคะ แล้วก็ เข้าไปตรวจสอบหลาย ๆ อย่างก็เข้าไปในที่หน้าแดชบอร์ดนะคะ ตรงสามขีดนี้ก็ได้นะคะ ทุกคนตรงสามขีดตรงนี้นะคะ ปึ๊บเข้ามา อ่าตรวจเช็คหลาย ๆ อย่างนะคะ ถ้าใครผ่านเครื่องมือการสร้างรายได้แล้วนะคะนี่ทุกคนเครื่องมือเขาจะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวโปรแกรมสมาชิกการสร้างรายได้จากเนื้อหานี่คะ การเป็น partner Affiliate โฆษณาที่สร้างด้วยสปอนเซอร์นะคะะเราก็เข้าไปดูนะคะ พอดี เขาอยากตั้งค่ายอดเหรียญเป็นขั้นต่ำนะคะ เราก็คลิกเข้าไปตรงนี้เลย อ่าแล้วก็ อ่าโอเค คลิกเข้าไปตรงตั้งค่าตัวนี้นะคะ ตั้งค่าเป็นฟันเฟืองข้างบนนะคะปึ๊บ แล้วก็เข้าไปดูตรงนี้นะคะ วิธีการรับชำระเงิน ก็เข้าไปตรงอัปเดตอ่า ตัวนี้นะคะเขาจะ วิธีอัปเดตเราก็อ่านดูนะคะ การอัปเดตเขาจะปกป้องบัญชีเราระงับบัญชีเราเป็นระยะเวลา ห้า วันนะคะ ถ้าเราอัปเดตตัวนี้ เราถ้าเราเลือกเป็น ยี่สิบห้า เราก็คลิกตรงนี้นะคะ ยี่สิบห้า เหรียญ แล้วก็มาลงรายละเอียดตัวนี้ ธนาคารอะไรก็ใส่ สวิฟต์โค้ดธนาคารนั้นให้ค้นหาใน Google นะคะ ค้นหาใน Google แล้วก็ใส่เลขที่บัญชีธนาคาร แล้วก็คลิกลิงก์บัญชีนะคะ ถ้าสมมติว่ามันไม่ได้อย่างนี้นะคะ ก็ให้ออกไปก่อน บางทีนะคะเนี่ยการลิงก์รับบัญชีถ้าทำในโทรศัพท์มันไม่ได้นะคะ ให้แนะนำแนะนำไปทำอยู่ที่เครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ เพราะว่าเราเคยลองทำในโทรศัพท์แล้วมันจะทำยากนิดนึง ให้ไปทำในเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ นี่เห็นไหม อ่า เนี่ยตัวเนี้ย ถ้าเรากรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้คลิกลิงก์ มันจะมีลิงก์ขึ้นให้นะคะ อ่า ลิงก์ ลิงก์รับเงินตัวนี้ เนี่ย เขาจะมีลิงก์ ลิงก์วิธีการรับเงินให้นะคะ โอเค อันนี้คือวิธี วิธีการปรับเปลี่ยนยอดเหรียญนะคะ ใครที่ยังไม่รู้ก็สามารถทำตามวิธีนี้ได้เลยค่ะ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนที่ทำเสร็จนะคะ อาจจะยาวหน่อยแต่ว่าก็ดูตามไปนิดนึงนะคะ อันนี้วิธีแรกจะเป็นวิธีการอัปเดตเงิน อ่า อัปเดตเป็นการตั้งค่าขั้นต่ำนะคะ ถ้าใครทำไม่ได้ให้ไปทำอยู่ที่เครื่องคอมพิวเตอร์หรือว่าให้ลูกให้หลานตั้งค่าให้ก็ได้นะคะ เพราะว่าบางทีในโทรศัพท์มันทำไม่ได้ เพราะว่าเราเคยทำในโทรศัพท์แล้วมันจะยากนิดนึง ให้ทำอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ จะง่ายมากเลยค่ะ